ตัวนี้พันน้ำตัวนั้นปล่อยน้ำ
อ๋อปล่อยน้ำซื่อ
ตัวนี้พันน้ำออก
พันน้ำพันน้ำมันก็ยกขึ้นหรือเปล่า
นายอนุชา พึ่งบุญศรี ผู้อำนวยการสำนักงาน ปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมาย เจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริต
เห็นไหมมัน
และผู้ช่วยนักวิจัย ไอ ที เอ ลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีได้รับแจ้งผ่านทางระบบออนไลน์จากเครือข่าย ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เนื่องจากพบโครงการขุดลอกกุดแขแซบ้านดอนแก้ว หมู่ หก และโครงการการขุดลอกกุดบึกหมู่ ห้า ตำบลงาม อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งสองโครงการนี้เป็นงบประมาณของกรมชลประทานโครงการละเกือบ ห้าสิบ ล้านบาทว่ามีการขุดลอกดินเป็นบางช่วงไม่เต็มลำน้ำวางแนวท่อระหว่างคันกุดหลายจุด และนำดินจากที่อื่นมาทำคันดินรอบฝั่ง ชาวบ้านสงสัยว่าดำเนินโครงการเป็นไปตามแบบรูปรายการในสัญญาหรือไม่อย่างไร สำนักงาน ปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดได้ลงพื้นที่พบการดำเนินโครงการการก่อสร้างจริง โครงการขุดลอกกุดบึกหน้า จะดำเนินการช่วงตั้งแต่ปี หกสิบ มีการนำดินจากการขุดลอกขึ้นมาถมบริเวณคันกุดพื้นที่วัดและบริเวณใกล้เคียง ส่วนโครงการขุดลอกกุดแขกกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง มีการถมดินปรับคันกุดอยู่ทางสำนักงาน ปปช.จะเร่งดำเนินการของเอกสารแบบรูปรายการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาตรวจสอบความถูกต้อง และแจ้งให้หน่วยงานชี้แจงต่อไป
ขยายข้างออกไปข้างละสองก็เป็นแปด
ครับข้างละสอง
เขาขยายไหมถนนเดิมกว้างเท่าไหร่
ก็แค่นี้นะครับ
คุณอ้อมหมดเลยไม่ไม่ไอ้ข้าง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 เดิมเนี่ยมัน
ติดตามและอัปเดตข่าวสารของสำนักงาน ปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดได้ที่ Facebook Page สำนักงาน ปปช.ร้อยเอ็ด ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็น เอ ซี ซี หนึ่งศูนย์หนึ่ง สแลช